ในคลิปนี้บีมจะมาสร้างบ้านทรงมินิมอลกันใน The Sims 2 นะครับผมก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะจ๊ะมินิมอลที่เราว่ากันว่างั้นก็คือบ้านทรงกล่องนั่นเองนะครับ เอาสักกี่กล่องดีกล่องเดียวพอ ก็จะเป็นในทรงแบบเท่าไหร่ดี8x8 ไหมเล็กไปไหม ผมว่ากำลังดีนะ แล้วก็เป็นแบบ หลังคาผมทำชั้นเดียวนี่แหละชั้นเดียวแล้วก็เดี๋ยวให้มันโผล่ข้างบนมานะครับ โอเคโผล่ได้แค่นี้หรอ เราจะติดเสาเพิ่มครับมันจะเป็นแบบออกมาจากนอกตัวบ้านนะอาจจะเป็นไม้นี้หรือจะเป็นแบบทรงอิฐทรงหินเฮ้ยนี่น่ารักนะ แต่เราไม่เอา อันไหนดีอะทุกคน ไม้ปกติก็ได้นะแต่เป็นสีนี้ปะ ผมอยากได้อยู่ประมาณเนี้ย ประมาณนี้โอเค นะฮะอันนี้ก็จะ ปูเป็นแบบ กันศาสตร์ไว้เหมือนกันศาสตร์นะฮะข้างบนบิมจะใช้ในส่วนของมันจะเป็นรั้วจิ๋วรั้วสั้นนะครับประมาณนี้เห็นปะ เนี่ยเราก็จะปู นะฮะติดไว้ข้างบนนี้นะครับให้มาดูเป็นสวดทรงลวดทรงสวดทรงอ่ะประมาณนี้นะครับประตูทางเข้าได้พอดีเลยเป็น ประตู2บานนั่นเองนะครับ อย่างเช่นประตูนี้ เอาเป็นสี นี้ออกไม่ดำมากแต่สีดำๆน้ำเงินน้ำเงิน แล้วก็โซนนี้ผมอยากได้เป็น หน้าต่างกลมอันนี้มันทรงนี่ว่ะ เหมือนญี่ปุ่นนะ หรือว่าจะเป็นแบบตรงนี้ดีเฮ้ยนี่มันเล็กไป ผมว่าอันนี้แหละผมอยากได้กลมๆอยู่ฝั่งนี้ งั้นเป็นสีดำนี้แล้วกันไม่ดำนี่มันไม้ๆอ่ะประมาณนี้ครับ และนี่ก็จะเป็นบานใหญ่ มันทรงมินิมอล modern ไหมไม่แน่ใจแต่มันมินิมอล อ่ะงั้นอยู่ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็หลังบ้านจะเป็นโซนของห้องครัวมั้ง แล้วเราจะติดแค่นี้นะครับโอเคนี่แหละบ้านเรา ทรงน่ารักน่ารักแค่นี้นะครับแต่ไม่รู้ว่าข้างในเราจะสามารถสร้างอะไรได้ครบครันไหมไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องน้ำ นะครับเดี๋ยวว่ากันแล้วกัน นี่เป็นไง มันจะสวยอะนะแต่สวยแหละมันยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวรอเสร็จก่อน เดี๋ยวนะรอดูรู้ว่าอันนี้อ่ะเฮ้ย สวย เฮ้ยผมชอบ นี่ครับแล้วก็จะมีแบบกั้นไว้นี้ไง เห็นไหม กั้นอีกปะเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาประมาณนี้ ประมาณนี้ นะครับผมอุ้ยสวยนะเนี่ยยังไม่เสร็จ ทุกคนเห็นอะไรปะผมลืมตรงนี้ไป หายไปช่องนึง คือเราสร้างบ้านแบบนี้คือยังไม่รู้นะครับว่าบ้านจะงบเท่าไหร่เราก็สร้างไปจนเสร็จสิ้นผมจะให้มีแผงโซลาร์เซลล์นะครับบ้านของเพื่อนๆที่แบบว่าไม่อยากจะเสียค่าไฟนะติดแผงโซลาร์เซลล์ตามที่บีมบอกไว้นะครับไม่เสียติดสักสี่อันนะ4อันก็จะไม่เสียค่าไฟแล้วนะครับ4บาน4บาน4แผงอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับสายล่อฟ้าเวลาฝนตกฟ้าผ่านะครับก็ติดไว้ตรงนี้ก็ได้ นะครับประมาณนี้มาดูในส่วนของไฟนอกบ้านกันดีกว่าไฟนอกบ้านบีมจะเอาเป็น แบบไหนดีอะเฮ้ยน่ารักไหม แบบนี้นะครับ นี่นะให้มันสมดุลกันไหม ถ้าเกิดอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้แล้วกันโซนหลังบ้านเราทำเพิ่มได้นะทุกคน เอาเป็น นี่ไหมกำแพงขนาดครึ่งครึ่งกลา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 งครึ่งครึ่ง ก็จะเป็นแบบ นี้ปะ มันเหมือนจะเป็นอันนี้นะ ข้างหลังเขาเรียกว่าอะไร backyard เหรอ backyard นะครับผมแต่ของเราจะเป็นไอ้นี่ครับ ข้างๆอ่ะ side yard มีปะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเป็นพุ่มไม้นะครับติดไว้ประมาณนี้แล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไง สวยเจ๋งเป้งเลยไหม ประมาณนี้แล้วกันโอเคบ้านเราก็จะไม่มีโรงรถนะ โอเคครับทีนี้เราจะสร้างข้างในกันแล้วนะฮะโห บ้านขนาดนี้ ห้องครัวผมว่าห้องนอนแบบเดินเข้าไปเจอห้องนอนเลยดีไหม ก็เป็นไปได้นะจ๊ะเอาเป็นพรมสีไหนดีอะ สีนี้ไหม แจ๋วเลย แบ่งโซนห้องน้ำกันดีกว่า ผมอยากให้ห้องครัวอยู่นี่เดินมาห้องครัวห้องน้ำ ห้องน้ำอยู่นี่ไหม เฮ้ยนี่ต้องมีประตูออกไป ข้างนอกนี่น่ะ งั้น เราใช้หน้าต่างแบบนี้ก็ได้เนาะ แบบนี้ถูกปะแบบนี้แล้วก็เป็นประตูตรงนี้นะครับทุกคนประตูเดินออกมาจากในบ้านเราเอาเป็นสีนี้แล้วกันเนาะได้ไหม โอเคพอได้อยู่เผื่อเราปิกนิกย่างอะไรข้างนอกนี้ งั้นห้องน้ำเราก็จะอยู่ สี่เหลี่ยมนี้เอ้ยสามเหลี่ยมดิแล้วไม่ใช่กำแพงนี้ด้วย อย่างนี้หรอ <laughs> ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวห้องน้ำไม่ต้องใหญ่มากก็ได้ครับเนี่ยแค่ นี่พอละนะครับแล้วที่เหลือเราเดินเข้ามาปุ๊บเจออาจจะเป็นเตียงนอนเลยนะ ไม่ต้องแบ่งห้องเดี๋ยวเราจะลอง เอาเตียงวางนะครับ เอาเป็นสไตล์ไหนดีสไตล์นี้ไหมสไตล์แบบพับนี่วางไม่ได้หรอต้องวางเพียงกำแพงเท่านั้น แต่ผมอยากให้อยู่ตรงนี้อาจจะต้องใช้สูตร move object ครับ move object ปะ move object โอเคได้แล้วอันนี้ก็จะวางได้ นะครับผมโอเคแล้วก็ ผมยังไม่ได้ติดไฟเลยนี่หว่า ไฟเราใช้อันนี้แล้วกันครับนี่ตามโซนแบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมแบบนี้ ก็สว่างนะ ประมาณนี้ ห้องน้ำก็เฉียงๆแบบนี้นะครับ กลางบ้านหนึ่งหลอดแล้วกัน นะฮะ แล้วก็มา คือไฟตอนนี้เรายังเปิดไม่ได้เดี๋ยวต้องรอให้น้องซิมเข้ามาก่อนนะครับ ส่วนตู้เย็น เราเอาเป็นแบบแนว โห คือห้องครัวอยู่ติดกับห้องนอนเลยอาจจะกั้นก็ได้เดี๋ยวเราลองสร้างไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยกั้นที่หลังได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับโอเคเราจะมาดูในส่วนของเคาน์เตอร์นะฮะ เคาน์เตอร์นี้ดีไหม ลายก็สวยดีนะจ๊ะแต่งบก็ต้องแพงขึ้นด้วยนะครับ เอาเป็นอันนี้แล้วกัน อ่ะ แบบนี้นะครับแบบนี้ปุ๊บ นี่ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยอ่ะ แบบนี้ อาจจะต้องกั้นนะผมว่านะทุกคนแต่เป็นกั้นครึ่งอ่ะไม่ได้กั้นแบบว่าทางห้องนะครับกั้นแบบเนี้ยเนี่ย ผนังครึ่งแบบเนี้ยครับ เนี่ยครับเป็นโซนๆเขาไป นะฮะนึกภาพออกว่าอารมณ์เหมือนเป็นห้องพักแฮะเป็นห้องแบบเดินเข้ามาปุ๊บเจอห้องเจอเตียงนอนเจอห้องครัวเจอห้องรับแขกอะไรประมาณนั้นครับ ซึ่ง นะฮะโซฟานั่งดูทีวีเราจะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทีวีเราจะอยู่ตรงนี้เลย นะฮะนี่เป็นไง นี่ครับ แล้วเราก็จะมีโต๊ะนี่ครับโต๊ะกาแฟนะครับสิ่งที่เขาเรียกว่าโต๊ะกาแฟจะอยู่ในตรง นี้ครับผมอ่ะ วางเครื่องเล่นเกมวาง อะไรได้นะครับนี่แจกงแจกันนะครับตามใจชอบเลยนะฮะบีมก็จะใช้ในส่วนของแจกันนี้นะครับตรงนี้จะปล่อยให้ว่างไปแล้วกันนะครับผมก็ตกแต่ง นะฮะเป็นรูปวาดหรือเป็นอันนี้เสื้อแขวนอะไรไว้ นะครับแขวนกุญแจนะตรงนี้ได้ นะครับผมไม่เอาดีกว่าไม่เหมาะเนาะ เอาเป็นรูปดีกว่าผมจะเอารูปประมาณตรงนี้นะครับ นี่ไหมโอเคเนาะแล้วก็สัญญาณ กันขโมยนะครับเผื่อมีโจรขโมยเข้าบ้านเราก็จะเป็นในโซนนี้ ห้องครัวอย่าลืมนะครับผม สัญญาณตรวจจับควันนะฮะจำเป็นจริงๆเลยเดี๋ยวนะอยู่ไหนมาอยู่นี่นะครับโอเคอันนี้ยังเดี๋ยวนะโล่งอ่ะตรงเนี้ย ก็ต้องเป็นกระถางต้นไม้ครับ นี่ครับผม หรือสลับเอาเตา ไว้ตรงนี้ดี เตาไว้นี่ตู้เย็นไว้ มีว่าตู้เย็นไว้นู่นดีกว่าเนาะโอเคจะได้แบบมีสเปซในการเดิน นิดนึงซึ่ง บ้านหลังนี้ไม่รู้จะอยู่กินกี่คนนะแต่มันก็อยู่ได้หลายคนละถ้าเกิดอยากอยู่หลายคนนะ โต๊ะกับข้าวเพื่อที่จะไม่ต้องเสียพื้นที่เยอะเราจะใช้เป็นอย่างนี้แล้วกันนั่งกินแบบนี้นะครับ นึกภาพออกไหมเอ่ย นะ แล้วก็อันนี้ป่ะ ผมจะหักไปอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นโต๊ะเขาเรียกว่าอะไรนะเก้าอี้นั่งเคาน์เตอร์ครับมันจะเป็นในส่วนแบบนี้แบบนี้ ใช้นี้ก็ได้ครับนั่งกินข้าวกันตรงนี้มีสีอื่นป่ะ สีนี้ก็ได้นะ เป็นขาดำ หรือขาเดิมดีวะ มันมีนี่แหละเอ้ยทำไมขานี้ ประมาณนี้ครับเราจะนั่งกินข้าวกันตรงนี้ได้เนาะ มา เป็นในส่วนของ บ้านนี้ผมให้เป็นอ่างล้างจานแล้วกันนะครับ เราล้างจานกันเองล้างตรงนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ ถังขยะเอาเป็น ในส่วนของเครื่องแล้วกันเนาะเครื่องบดขยะนะครับอันนี้ปะเครื่องอัดขยะนะครับอยู่ตรงนี้แล้วกัน อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมี ไมโครเวฟนะครับ หรือเครื่องปิ้งขนมปังก็ได้นะเครื่องปิ้งขนมปังจะเป็นอันนี้ปะเตาปิ้งขนมปังนะครับ เตาปิ้งแล้วก็เครื่องคั้นน้ำผลไม้หรือเป็นเครื่องชงกาแฟดีเครื่องชงกาแฟนะครับแล้วก็ในส่วนของนี้มันเราทำประโยชน์ตรงนี้ไม่ได้แล้วก็จะเป็นของตกแต่งแทนนะครับอย่างเช่น ถ้วยนะครับใส่ผลไม้แบบนี้นั่นเองแล้วก็ตกแต่งตามสบายใจเฉิบของทุกคนเลยนะครับนี่ฮะแล้วก็จะตกแต่งแบบนี้ นะครับนี่เห็นปะสวยงามเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะตอนนี้ผมให้เป็นพัดลมดีกว่า เนาะ พัดลมอยู่ตรงนี้นะครับนี่พัดลมสามารถเปิดได้ด้วยนะเฟ้ยอันนี้ก็เป็นห้องนอนนะครับ โซนนี้ เดี๋ยวนะผมดูก่อนนะครับ แขวนเสื้อตรงนี้ก็ดีนะหรือว่าจะมาแขวนโซนนี้ดี อาจจะให้มีตู้เสื้อผ้าเล็กๆข้างๆนี้แขวนตรงนี้ก็ได้ครับเพราะเราอยากจะเลี้ยงปลานะครับซึ่งผมจะเลี้ยงปลาตรงนี้เฮ้ยหายไปไหนเลี้ยงปลาตรงนี้นะครับโอเคนี่คือโซนของห้องน้ำเรานะครับ สวยงาม โอเคแต่ว่าผมยังไม่ได้ติดรูปภาพตรงนี้เลย รูปภาพอาหารนะครับ จะอาหารก็ได้หรือจะเป็นรูปภาพอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่จะติดตรงนี้นะครับได้หมด แต่ผมกำลังหาอยู่นะครับอยู่ไหนนะอยู่ไหนเอาเป็นรูปนี้แล้วกัน มันใหญ่ไปปะ <laughs> เดี๋ยวขอเลือกก่อนเลยครับนี่อันนี้กันนะ เนยแข็ง อันนี้มันแพงเกินไปฮะ มันจะมีอันนี้ก็ได้ครับอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ โอเค แล้วก็ โต๊ะข้างเตียงตรงนี้นะครับทุกคนโต๊ะข้างเตียง ฝั่งนี้เป็นโต๊ะข้างเตียงฝั่งนู้นเป็นแบบตู้เสื้อผ้าแล้วกันโต๊ะข้างเตียงจะเป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นปะ วางตรงนี้เลยเนาะ เราจะวางโคมไฟก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าเป็นแบบแนวนี้ดี อันนี้แขวนไม่ได้แล้วกันเอานี้แล้วกันครับ ประมาณนี้ นะครับคือโซนคล้ายๆกันเนาะ รูปทรงคล้ายๆกัน กระถางต้นไม้ก็ได้หรือเป็นโคมไฟดีกว่าเนาะอันเล็กอ่ะเป็นโคมไฟนะครับอันนี้ สวยไหมเฮ้ยอันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็นี้คือวางของได้อีกนะครับข้างบนนั้นเอาเป็นแจกันดอกไม้ไหม แจกันอะไรต่างๆกระถางดอกไม้ ตรงนี้ยังเหลือว่างไว้หนึ่งช่องนะอันนี้มันเป็น prop แหละมันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราอาจจะเป็นโต๊ะ แบบนี้ก็ได้นะครับวางมือถือโทรศัพท์ไม่ใช่มือถือดิโทรศัพท์บ้านอะไรประมาณนั้นตรงนี้เนาะ โซนหน้าห้องน้ำเรายังเหลือว่างอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะลองเอาประตูนะ ติดตรงนี้แล้วกันห้องน้ำเรา นะครับผมแล้วก็ เราเหมือนจะขาดโต๊ะทำงานโต๊ะ เล่นคอมอะทุกคนนะโต๊ะเล่นคอมอยู่โซนนี้ก็ได้นะ อ่ะทุกคน นึกภาพออกไหมตามที่พิน กำลังสร้างนะครับผมสวยงามเลยจริงๆนะฮะ ก็จะเป็นคอมแบบนี้นะครับผมแล้วเราจะตกแต่งนะฮะ เป็นในโซนของฮาร์ดดิสก์แล้วกันนะมันจะเป็นแบบตัวนี้ครับเห็นปะจะมีฮาร์ดดิสก์วางเหมือนเราแบบประกอบคอมหรือคอมเล่นอะไรประมาณนั้นน่ะ นะฮะแล้วก็ติด รูปวาดสักนิดนึงแล้วกัน แล้วบีมชอบอันนี้ครับไอ้ที่เป็นตัวของชั้นนะ เนี่ยครับเฮ้ยไม่ได้นี่หว่ามันติด กันไปงั้นก็ไม่ได้แล้วติอ๋อตรงนี้ได้ดิ ปึ๊บนี่ครับนี่อ๋อแต่มันก็จะขวางนิดนึงของที่เราวางมันก็จะบังจอทีวีนะครับแต่น้องซิมเราไม่ว่าหรอกแล้วเราก็จะวางแบบของเล็กๆอย่างเงี้ยครับของตกแต่งน่ารักน่ารัก เนี่ย หมูกระปุกนะครับตัวนี้ที่ไม่บังจอนะครับ มังกรบังจอไหมบังนิดนึงเอเลี่ยนก็บังนิดนึงนะครับ <laughs> อันนี้ก็บังอยู่อันนี้ก็บังจริงๆเลย นี่เอาเป็นรูปอย่างเงี้ยครับอันนี้ไม่บังอันนี้ไม่บัง อันนี้เล็กๆเนี่ยเล็กๆยังไม่บังครับแต่มันติดจุ่มเข้าไปเลยนี่ว่าอันนี้ก็ได้ครับโอเคประมาณนี้ครับตกแต่ง ห้องครัวมีแล้ว ห้องรับแขกมีแล้ว เหลือชั้นหนังสือฮะ ชั้นหนังสือ ตรงไหนได้ครับเนี่ยเต็มหมดนี่หว่า ไม่งั้นก็ต้อง ยุบอันนี้ออกนะครับ เพราะเราอยากให้มีชั้นหนังสือนะครับ ส่วนโทรศัพท์บ้านใช่ไหมทุกคนไม่ต้องกังวลนะครับบีมหาที่ไว้ได้ก็คือตรงนี้แหละ นะจ๊ะ แล้วก็ห้องน้ำเรานะครับ ห้องน้ำ จะเล็กนิดนึงแต่ว่าใช้งานได้แน่นอนนะจ๊ะก็จะมีอันนี้ครับอันนี้ นะครับผมแล้วก็ชักโครกเลยเพราะอ่างล้างมือเดี๋ยวไปล้างตรงอ่างล้างจาน <laughs> นะครับเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดนิดนึงนะครับโอเค ก็จะสามารถกั้นอย่างนี้ได้นะครับ นี่แหละห้องน้ำของเรานะครับ และอย่าลืมที่จะตกแต่งภายในห้องน้ำให้มันสวยงามนะครับสภาพแวดล้อมดีๆแบบนี้นะครับ ขอเป็น ไฟห้องน้ำแบบนี้สักหนึ่งเนาะติดผนังไปโอเคครับตอนนี้บ้านเราเสร็จแล้วแต่ว่ายังเหลือโซนข้างนอกนิดๆตรงนี้นะครับอาจจะมีเตาปิ้งย่าง ได้นะครับหรือจะเป็นที่ผมอยากให้มีโต๊ะ ด้านนอกอีกอะ เผื่อนั่งชิลกัน นะครับด้านนอกเผื่อมีแขกมานั่งหา รือกันหน้าบ้านนะครับ ก็มานั่งคุยกันหน้าบ้านแบบนี้ได้ นะครับผม โอเคไหม ตรงนี้ มันจะมีของตกแต่งที่มันเหมือนจะเป็น ไม้กวาด อยู่ไหนนะเฮ้ยอันนี้ผมเอากระทะนี้มาติดยัง นี่กระทะติดแล้วนะครับ มันจะเป็นไม้กวาดครับทุกคนอยู่ไหนวะ มันเป็น prop ตกแต่งอ้าวที่นี่เจอแล้วนี่เห็นไหม อุปกรณ์ตกแต่งสวนนะครับแต่ว่าเราทำสวนหรือเปล่าแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกัน ติดไว้เป็น prop ประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะเสริมพุ่มไม้เฮ้ยไม่ได้พุ่มไม้ผมจะอันนี้ครับปูพื้นให้มันเข้ม ผมชอบเปลี่ยนพื้นหญ้าเห็นไหมนี่ เปลี่ยนพื้นหญ้าแบบนี้ครับ สวยงาม แล้วก็พุ่มไม้อยู่ใน นี้ นะ นี่ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โซนนี้ไปแล้วก็ ถ้าเกิดไม่เอาดีกว่า พุ่มไม้อยู่หน้าบ้านอย่างนี้ดีกว่าเนาะแบบนี้ครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตอนนี้ผมนั่งอะไรดีนะ เอาโต๊ะมานั่งอ่ะ เฮ้ยหรือว่าเป็นนี่เปหน้าบ้านเหรอ ถ้าเปจะอยู่ตรง นี้ครับ มันจะมีเปหน้าบ้านไม่เอาดีกว่าเปแบบ ตรงนี้แล้วกันนะ <laughs> ตรงนี้ปึ๊บอ่ะ โซนนี้เป็นเก้าอี้เล็กๆ เก้าอี้ไม้นี่แหละเนาะเอาไว้นั่งกันตรงนี้แล้วกันนะครับโอเคสวยงาม แล้วก็ เป็นไฟหน้าบ้านหน่อยแล้วกันไฟติดผนังหน้าบ้านนะครับ อาจจะเป็นอันนี้ นี่ครับ นี่ครับสวยงามไหม สวยงามนะครับ และตรงนี้แหละที่เราบอกว่าเราจะมานั่งกินปิกนิกปิ้งย่างกันนอกบ้านกันได้นะครับ นี่เราจะมีเตาย่างนะครับ ปึ๊บ เตาย่างแบบนี้เลยนะครับย่างด้านนอกบ้านนะฮะ แล้วก็จริงนะ เราสามารถสร้างสระว่ายน้ำได้นะครับในแบบเล็กๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมทำให้ดู แค่นี้ครับ ปึ๊บนี่ครับสระว่ายน้ำที่บ้านเรา <laughs> ถึงพื้นที่จะจำกัดแต่เราก็สามารถสร้างได้ถ้าเราอยากจะสร้างกันนะ ก็อันนี้ใช้ได้ไหม พอดีครับแต่ไม่รู้กระโดดหัวติดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องให้น้องซิมลงมาใช้ นะครับอันนี้ก็ทางขึ้นใช่ไหม โอเคเรียบร้อย สวยงามไหมจ๊ะ <laughs> โอเคแล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนของไฟ ติดรั้วแบบนี้นะครับเห็นป่ะ อ่ะได้แค่นี้ใช่ไหม แล้วก็ไฟติดนอกบ้านนะครับติดผนังตรงนี้ ตรงนี้โอเค นี่เหลืออยู่2ช่องใช่ไหมออกกำลังกาย นี่แล้วกัน โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วบ้านของเรา มินิมอลทรงกล่องกระทัดรัดน่ารักจิ๋วๆนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะพาน้องซิมเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วกันนะจ๊ะตอนนี้บีมก็พาน้องซิมเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวบ้านหลังนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเริ่มจากหน้าบ้านนะจ๊ะ มองไปมุมขวาครับจะมีเปลตรงนั้น1เปลเอาไว้นั่งเล่นนอนเล่นชมวิวกันได้นะครับเดินเข้ามาในบ้านปุ๊บเจอโซนนั่งทำอะไรก็ได้นั่งชิลอ่ะนะนั่งกินข้าวหรือนั่งพูดคุยนั่งเล่นอะไรกับเพื่อนบ้านก็ได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนม้านั่งนะครับแต่คนก็นั่งได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็แบบสามารถมากวาดใบไม้แต่งสวนอะไรต่อมีอะไรก็ได้นะจ๊ะเดินเข้ามาปุ๊บ เจออะไรบ้านทรงสี่เหลี่ยมเป็นไง <laughs> เจอเตียงนอนก่อนเลยครับแต่เราเลี้ยวขวาแป๊บนึงเจอตู้ปลาแต่ผมยังไม่ได้เอาปลามาติดนะครับเดี๋ยวเราพาเข้าห้องน้ำก่อน นะห้องน้ำสุดจิ๋วของเราก็ไม่มีอะไรมากครับห้องน้ำครับอาบน้ำได้นั่งอึได้นะจ๊ะเอ้ยเอาผมลืมทาสีกำแพงนี้เดี๋ยวมาทาครับเดี๋ยวมาทาแล้วก็ในโซนนี้จะเป็นโต๊ะคอมนะครับนั่งทำงานกันได้แล้วกันตรงนี้เดินได้แหละติดป่าวะไม่ติดเพราะว่าน้องซิมเราเข้ามาอยู่นี้แล้ว <laughs> มาใช้บริการนะครับเครื่องออกกำลังกายจักรยานเราแล้วก็นี้เป็นสระว่ายน้ำจิ๋วนะครับเดี๋ยวเราลองให้น้องซิมใช้กันได้นะจ๊ะนี่เตาย่างนะเดี๋ยวมาทำย่างกุ้งปิ้งกุ้งหมูกระทะกันได้หมูย่างกันได้นะอันนี้เตียงนอนนะครับเป็นโซนห้องนอนนะมีตู้หนังสือตู้เสื้อผ้านะครับผมและนี่เป็นโซนแบ่งกัน นะครับคั่นไว้นะครับนี่คือห้องครัวนั่นเอง นะครับนั่งกินข้าวกันตรงนี้ได้เลยนะเป็นโซนบาร์นะครับเฮ้ยระวังผมเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นบาร์ดีบาร์เครื่องดื่มอ่ะ น่าสนใจเนาะอันนี้เป็นโซนห้องครัวนะครับสามารถทำครัวได้เดี๋ยวเราจะให้น้องซิมมาใช้งานกันนะครับผมและนี่คือ ห้องรับแขกคือมันรวมกันหมดแหละนะเราเข้าบ้านมาก็เจอทุกห้องแหละนะครับอันนี้เป็นโซนนั่งดูทีวีแล้วกันโอเค มาครับเดี๋ยวเราจะให้น้องซิมลองมาใช้งานทั่วๆไปในบ้านหลังนี้กันครับเริ่มจากซื้อปลาก่อนเลยแล้วกัน นี่เอาปลามาซื้อเฮ้ยเอาปลามาซื้ออะไรซื้อปลามาใส่แล้วก็ให้อาหารนะครับทุกคนอาจจะอยากถามว่า ใช้ได้หรือห้องน้ำใช้ได้ครับถ้าเกิดวางแนวนี้แบบบีมนะเนี่ยเห็นด้ามจับประตูปะ นะครับวางให้ด้ามจับมัน อยู่ห่างกับกำแพงนะ ให้มันอยู่อย่างเงี้ยได้ครับใช้งานได้แล้วก็ชักโครกใช้งานได้ปกติ นะครับผมเตียงนี้มันปิดได้นะครับเห็นไหม ยกปิดได้นะครับเผื่อแบบว่าอยากให้บ้านกว้างขึ้นนะครับผมนี่แล้วก็โต๊ะคอมนะเล่นเกมได้ตามสะดวกสบายแบบนี้เลยนะครับเหมือนจะมีอ้าว สักกะชั่วมันเอาหนังสือพิมพ์ผมไปครับ แม่จริงๆเลยเชียวเนี่ยแต่เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปลี่ยนให้เป็น บาร์แล้วกัน นะครับบาร์จะอยู่ในนี้นะครับ เปลี่ยนสีกันมีสีอื่นมาอันนี้ก็ได้ครับ อ่ะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะได้มีบาร์แล้วก็ <laughs> ผมลืมห้องน้ำครับ <laughs> ห้องน้ำเพื่อไปกดไปดูดอะไรนะผมจะดูดสีนี้โอเคเสร็จเรียบร้อยนะฮะผมเปิดทีวีเพื่อออกกำลังกายนะครับเราก็จะมาออกกำลังกายลานกว้างตรงนี้นะครับวิดพื้นดันพื้นฮึบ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 ตรงนี้ได้นะครับผมกดผิดผมจะให้เขาไปนั่งดูหนัง นั่งดูหนังลึกลับมนุษย์หมาป่าอ้าวนั่งตรงนี้ก็ได้เฮ้ยเจ๋งว่ะ แต่ไม่ใช่ <laughs> ผมจะให้นั่งโซฟา แล้วก็นะดูเปิด ดูได้ปกตินะครับเปิดพัดลมใช่ไหมคลิกแล้วก็กดเปิดพัดลมทั้งหมดนะครับพัดลมก็จะเปิดเห็นไหมหมุนติ้วเลยแล้วก็เล่นเกมติดเหรออ้าวติดอะไรอ่ะ เดี๋ยวติดอะไรครับ อ้าวออกมาได้ปะ ออกได้แต่ว่าทำไมอ่ะ จะเดินอ๋อจะเดินไปหยิบจอยแน่เลยผมว่างั้นตรงนี้ไม่ต้องมีก็ได้ ใช่ไหม เดินอ้อมไปหยิบจอยถูกปะอ๋อนี่ไงเดินอ้อมตรงนี้นะครับมาหยิบจอยแล้วก็มานั่ง แต่เขามานั่งเล่นตรงนี้ว่ะ เหมือนจะมีเพื่อนบ้านมาหานะครับผมอุ้ยมีแต่สาวๆเฮ้ยมีหนุ่มมาคนนึงว่ะเดี๋ยวผมต้อนรับเพื่อนๆนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าบ้านเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแอบจับแมลงไว้มึงเฮ้ยไม่ใช่จับแมลงดิผมจะจับผีเสื้อ ผีเสื้ออย่างเยอะไปจับแมลงผีเสื้อผีเสื้อนี่ จับผีเสื้อครับ งึบโอ้โห อย่างเยอะโอ้โหมีหลายตัวทำไมจับไม่ได้สักตัวเลยเนี่ยจะไปทำแมลงทอดกินผีเสื้อทอด <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะทำอาหารให้กินแล้วกันนะครับเสิร์ฟอาหารกลางวันดีไหม ตู้เย็นใช่ไหมเสิร์ฟอาหารกลางวันเอาเป็น แซนด์วิชเนื้อกลางวันแล้วกันครับเราทำเมนูอะไรอื่นๆยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวทำให้แขก นะครับที่เข้ามาในบ้านเรารับประทานรับประกินกันดีกว่านะครับนี่ผมทำแซนด์วิชให้กินนะครับรอบนึงนะครับทุกคนแขกมาที่บ้านเรา สวัสดียินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับบ้านเรามันสวยแล้วซิ <laughs> นี่ผมเอาแซนด์วิชมาเสิร์ฟแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองไปใช้งานสระว่ายน้ำให้ดูกันนะครับโอเคน้องซิมเราก็เดินมานะครับแล้วก็จะมา โดดน้ำให้ดูครับ ได้ไหมจ๊ะกลัวอะไรจ๊ะ โดดไม่ได้ เล็กเกินถูกไหม งั้นไม่เอาก็ได้ครับ <laughs> แต่ว่าเราลงเล่นน้ำได้ปกติ2 ช่อง 4 ช่องก็ลงได้ครับ โอเคแล้วตรงนี้ย่างฮอทดอกกินได้นะ เราขึ้นมาย่างฮอทดอกให้ดูกันครับ แต่ว่าเรายังมีของกินตรงนู้นอยู่อะ แต่ว่าผมจะทดสอบให้ใช้เตาย่างไงเขาก็จะไปหยิบวัตถุดิบนะครับจากในตู้เย็นมานะฮะใครโทรมาว่านี่แล้วก็เอาฮอทดอกมาย่างตรงนี้นะครับนี่ปิ้งปิ้งย่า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 งปิ้งปิ้งนะฮะแล้วก็วางไว้ที่พื้น ทำไมอ่ะ โอเคแล้วก็นั่งกินได้ นะครับผมและนี่คือเปนะครับ เราสามารถมาเอ้ยมืดแล้วเหรอ อ้าวมืดไวจัง ในเปรนะครับเราสามารถมานอนหลับพักผ่อน ได้นะครับชิวๆตรงนี้ นั่นเองนะครับ จบการรีวิวบ้านกล่องมินิมอลนี้นะครับเพียงเท่านี้นะฮะถ้าเกิดเพื่อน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 อยากได้บ้านหลังเนี้ยเดี๋ยวบีมจะ อัปโหลดไฟล์แล้วก็แปะลิงก์ใต้ description นะครับให้โหลดบ้านหลังนี้ไปลงเล่นกันบ้านน่ารักน่ารักนะฮะ ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะจ๊ะถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปสร้างบ้านของ The Sims 2 นะผ่านหายกันไปนานนิดนึงนะครับ <laughs> โคตรนานโอเคถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปที่บีมเล่น The Sims 2 ต่างๆคอนเทนต์ต่างๆในช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง BeaMZilver จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด้อโอเคครับผมแล้วเจอกันคลิป The Sims 2 คลิปหน้าแล้วกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ